สวัสดีค่ะ การเจาะเลือดจากหลอดเลือดดำหรือ Venipuncture เป็นหัตถการพื้นฐานที่แพทย์ทุกคนต้องทำได้อย่างมั่นใจปลอดภัยและถูกวิธีนะคะ เนื่องจากเป็นหัตถการที่ทำได้ง่าย ข้อดีก็คือสามารถเก็บเลือดได้ในปริมาณมาก ทำให้มีตัวอย่างเพื่อส่งตรวจทางห้องปฏิบัติการที่แตกต่างกันได้อย่างเพียงพอค่ะ โดยทั่วไปแล้วการเจาะเลือดจากหลอดเลือดดำก็สามารถทำได้จากบริเวณผิวหนังที่มองเห็นหลอดเลือดดำได้ชัดเจนทั่วร่างกายนะคะ เช่น ข้อพับแขน หลังมือ หรือแม้แต่หลังเท้าค่ะ แต่ตำแหน่งที่เป็นที่นิยมก็คือบริเวณข้อพับแขน หรือ antecubital fossa เนื่องจากทำได้ง่าย สะดวก และเจ็บน้อย ดังนั้นวันนี้จะเป็นการสาธิตการเจาะเลือดจากเส้นเลือดดำบริเวณข้อพับแขนค่ะก่อนอื่นเรามาทำความรู้จัก anatomy ของบริเวณข้อพับแขนกันก่อนนะคะ ซึ่งจะประกอบไปด้วยเส้นเลือดดำใต้ผิวหนังหลักๆทั้งหมด สาม เส้น ได้แก่ median cubital vein cephalic vein และ basilic vein ค่ะ การเลือกเส้นเลือดให้พิจารณาเลือกเจาะเรียงตามลำดับดังกล่าว เนื่องจาก median cubital vein มักจะเป็นเส้นเลือดที่เห็นชัดที่สุดค่ะ ต่อไปขอแนะนำภาชนะสำหรับใส่เลือดเพื่อส่งตรวจ ซึ่งจะมีความหลากหลายและแตกต่างกัน ทั้งเป็นหลอดและก็เป็นขวดค่ะ จุดสังเกตก็คือสีของฝาปิดหลอด ซึ่งจะหมายถึงชนิดของสารป้องกันการแข็งตัวของเลือดที่ไม่เหมือนกัน เราก็ต้องเลือกให้ตรงกับวัตถุประสงค์ที่ต้องการตรวจนะคะสำหรับวิธีการเลือกที่ต้องใช้บ่อยๆนะคะ หลอดฝาสีม่วงสำหรับเก็บ whole blood เพื่อส่งตรวจทาง hematology และ blood parasite หลอดนี้จะใส่สารกันเลือดแข็งตัวเป็น อี ดี ที เอ blood ค่ะ หลอดฝาสีแดงสำหรับเก็บ clot blood หรือ serum สำหรับส่งตรวจ blood chemistry immunology และ serology เช่น A B O type and screening antibody titer antigen typing rheumatoid factor วี ดี อาร์ แอล หรือ ซี อาร์ พี ค่ะ หลอดฝาสีเทาจะใส่สารโซเดียมฟลูออไรด์สำหรับส่งตรวจระดับน้ำตาลในเลือด หลอดฝาสีฟ้าใส่โซเดียมซิเตรตสำหรับเก็บตัวอย่างเลือดเพื่อส่ง coagulation factor นะคะ และหลอดฝาสีเขียวจะใส่สาร lithium heparin สำหรับเก็บตัวอย่างส่งตรวจทาง endocrine และ metabolic disorders เช่น lipid profile liver function test electrolytes และ cardiac markers สุดท้ายคือขวดใส่เลือดเพื่อส่งไปเพาะเชื้อแบคทีเรีย หรือขวด hemoculture ภายในจะบรรจุอาหารเลี้ยงเชื้อชนิดเหลวค่ะ และขนาดของขวดที่ใช้ก็จะต่างกันในผู้ป่วยเด็กและผู้ใหญ่นะคะ จะเห็นได้ว่าจุดนี้มีรายละเอียดที่ต้องให้ความสำคัญนะคะ นอกจากสีของฝาปิดหลอดจะไม่เหมือนกัน สารในหลอดก็ไม่เหมือนกัน ปริมาณเลือดที่ใส่ในแต่ละหลอดก็จะไม่เท่ากันด้วยนะคะ ดังนั้นก่อนจะเจาะเลือดต้องตรวจสอบดูให้ดีก่อนว่าแต่ละหลอดเนี่ยกำหนดให้ใส่เลือดปริมาณเท่าไหร่ เราจะต้องเจาะเลือดคนไข้ทั้งหมดเป็นปริมาณเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าถ้าเจาะมาเกินก็เสียดาย แต่ถ้าเจาะมาไม่พอก็อาจจะต้องทำการเจาะใหม่ ผู้ป่วยก็จะต้องเจ็บตัวใหม่มากขึ้นค่ะลำดับต่อไปเรามาเตรียมอุปกรณ์สำหรับการเจาะเลือดกันนะคะ โดยควรจัดอุปกรณ์ให้พร้อมในถาดหรือในรถเข็นค่ะ ซึ่งจะประกอบไปด้วย ถุงมือแบบไม่ sterile สาย tourniquet หรือยางรัดแขน แอลกอฮอล์สำหรับเช็ดผิวหนัง ผ้าก๊อซหรือสำลี หลอดฉีดยา เข็มฉีดยา โดยทั่วไปจะเลือกเบอร์ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสี่ ภาชนะสำหรับใส่สิ่งส่งตรวจที่เลือกมาแล้ว ถังทิ้งเข็ม ต่อไปเรามาเตรียมผู้ป่วยกันค่ะ ถ้าผู้ป่วยมีสติทำตามนี้ได้เลยค่ะ เริ่มด้วยแนะนำตัวเอง ตรวจสอบชื่อและนามสกุลของผู้ป่วย ขออนุญาตทำหัตถการ และบอกข้อมูลเกี่ยวกับวัตถุประสงค์ของการส่งตรวจ อาจถามผู้ป่วยเกี่ยวกับประสบการณ์ที่ผ่านมาในการเจาะเลือด หรืออาการกลัวเข็มหรือของมีคม เพื่อที่จะสามารถรับมือได้หากเกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิด เช่น ผู้ป่วยเป็นลมหมดสติ หากผู้ป่วยกลัวหรือกังวล อาจจะชวนผู้ป่วยคุยเพื่อให้เกิดความผ่อนคลาย หรือถามผู้ป่วยว่าจะให้ทำอย่างไรจึงจะรู้สึกสบายขึ้น จัดท่าผู้ป่วยอยู่ในท่าที่สบาย โดยสามารถเลือกจัดท่าได้ทั้งท่านั่งและท่านอน เช่น ถ้าอยู่บนหอผู้ป่วยอาจจะจัดท่านอนวางแขนราบกับเตียง แต่ถ้าเป็นท่านั่งก็ให้ผู้ป่วยวางแขนบนโต๊ะอยู่ในท่าที่ไม่เกร็ง รองหมอนหรือผ้าไว้ใต้แขนบริเวณที่จะเจาะเลือด ลำดับต่อไป ผู้เจาะเลือดทำ hand hygiene ด้วยการล้างมือให้สะอาดและเช็ดให้แห้ง สวมถุงมือที่พอดีกับขนาดของมือของผู้ทำหัตถการ ให้ผู้ป่วยยืดแขนและมองหาเส้นเลือดบริเวณข้อพับ หรือ antecubital fossa เลือกตำแหน่งเหมาะสม รัด tourniquet บริเวณ สี่ถึงห้า finger base หรือประมาณ หนึ่ง ความกว้างของฝ่ามือ เหนือต่อบริเวณข้อพับแขน เมื่อรัด tourniquet แล้ว สังเกตตำแหน่งของเส้นเลือดอีกครั้ง จะพบว่าเส้นเลือดโป่งนูนขึ้นมาให้เห็นง่ายขึ้นค่ะ ทำความสะอาดผิวหนังบริเวณที่จะทำการเจาะเลือดด้วยแอลกอฮอล์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ รอให้แห้งสนิท และที่สำคัญที่สุด ห้ามสัมผัสบริเวณผิวหนังที่ทำความสะอาดแล้วนะคะ นอกจากนั้นไม่ควรทำความสะอาดผิวหนังด้วยโพวิโดนไอโอดีน เนื่องจากเลือดที่ส่งตรวจอาจมีการปนเปื้อนน้ำยา ทำให้ผลการตรวจผิดพลาดได้ โดยเฉพาะค่าโพแทสเซียม ฟอสฟอรัส และกรดยูริกค่ะ ใช้มือข้างที่ไม่ถนัด ตรึงผิวหนังบริเวณที่ต้องการเจาะเลือด บอกให้ผู้ป่วยกำแบมือ เพื่อให้เห็นเส้นเลือดได้ชัดขึ้น ใช้มือข้างที่ถนัดจับ syringe ที่ต่อกับเข็มไว้แล้ว โดยตั้งเข็มทำมุมไม่เกิน สามสิบ องศากับผิวหนัง หันด้านตัดของเข็มขึ้น หรือ bevel up แล้วค่อยๆเจาะผ่านผิวหนังเข้าไป เมื่อปลายเข็มเข้าหลอดเลือด ค่อยๆดึง syringe เพื่อดูดเลือดออกมาช้าๆ เมื่อได้ปริมาณเลือดที่ต้องการแล้ว ปลดสาย tourniquet จากนั้นค่อยๆถอนเข็มออก จากนั้นใช้ผ้าก๊อซหรือสำลีแห้งกดแผลไว้เบาๆ โดยที่แขนยังคงเหยียดตรงอยู่ เนื่องจากหากพับแขนอาจทำให้รอยแผลที่เส้นเลือดมีขนาดใหญ่ขึ้น และมีเลือดออกมากขึ้น ทำให้เกิดรอยช้ำที่หายช้า หรืออาจจะเป็นก้อนเลือดฮีมาโตมาได้ค่ะ จากนั้นทำการบรรจุเลือดในหลอดเก็บเลือด ที่จัดเรียงไว้ในภาชนะที่แข็งแรงไม่ล้มง่าย โดยใช้ one hand technique เพื่อป้องกันการเกิดอุบัติเหตุเข็มตำ สุดท้ายอย่าลืมทิ้งเข็มลงในถังทิ้งเข็ม โดยใช้ one hand technique เช่นเดียวกันนะคะ เมื่อใส่เลือดลงในหลอดเก็บเลือดแล้ว ควรเอียงหลอดเลือดเป็นมุม หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา ห้าถึงสิบ ครั้ง แบบ end over end inversion เพื่อให้เลือดและสารกันเลือดแข็งผสมกันดี และเลือดไม่เกิดการแข็งตัว เป็นยังไงกันบ้างคะ หัตถการเจาะเลือดจากเส้นเลือดดำหรือ Venipuncture ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ แม้จะเป็นหัตถการพื้นฐานที่ไม่ยาก แต่เราก็จะเห็นว่ามีรายละเอียดที่ต้องใส่ใจอยู่ในหลาย ๆ จุด ที่จะทำให้เราทำหัตถการได้อย่างถูกต้องและปลอดภัย ทั้งกับผู้ป่วย ผู้ทำหัตถการ รวมถึงผู้ร่วมงานคนอื่น ๆ ด้วยนะคะ โดยขอฝากย้ำ สอง ประเด็นหลัก ๆ ไว้ดังนี้นะคะ หนึ่ง การเตรียมอุปกรณ์ต่างๆ ถ้าเราอยู่ที่โรงพยาบาลก็ไม่ต้องกังวลนะคะ เพราะอุปกรณ์จะจัดไว้ครบบนรถเจาะเลือด แต่ถ้าหากออกไปให้บริการเจาะเลือดที่อื่น เช่น ตอนไปเยี่ยมบ้าน ก็ต้องเตรียมอุปกรณ์ไปให้พร้อมเพื่อความปลอดภัยและคล่องตัวค่ะ สอง เรื่องของสายรัด tourniquet ที่สาธิตไปจะปลดหลังจากที่เลือดออกมาตามจำนวนที่ต้องการ และจะถอนเข็มออกจากผู้ป่วยแล้ว เนื่องจากเทคนิคนี้จะทำให้ดึงเลือดออกได้ง่ายขึ้น อย่างไรก็ตามบางเทคนิคจะปลด tourniquet ตั้งแต่เข็มเข้าเส้นเลือด ซึ่งเราสามารถทำได้ทั้งสองแบบนะคะ แต่ข้อสำคัญที่สุดก็คือจะต้องปลดสาย tourniquet ออกทุกครั้งก่อนที่จะถอนเข็มออกค่ะ มิเช่นนั้นจะมีเลือดไหลพุ่งออกมานะคะ เลอะบริเวณที่ทำหัตถการหมดเลยค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการพลาดสาระความรู้และเรื่องราวดีๆ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนช่อง Binla Channel ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ